กราบสวัสดีท่านอาจารย์ดอกเตอร์โลดและพระอริยะทุกท่าน ผมชื่อนายนิวัฒน์จูเซียน รหัสพระอริยะ หกหก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่สอง โดยผมเริ่มเข้าห้องฝึกอบรมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายเลขห้องฝึกอบรม ห้าเก้าเจ็ด ทับ หกหก ศูนย์สอง หนึ่งแปด ทับ สองหนึ่งแปด ซึ่งมีครูฉัตรชัยจำปาเป็นครูผู้ฝึกสอน และ ครูพรชัยสุนทรวินิตเป็นครูพี่เลี้ยงครับ ช่วงแรกก่อนการเข้ากลุ่มมาปฏิบัติ ผมเคยได้ฟังคลิปเสียงการสอนขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และเริ่มปฏิบัติตามมาบ้างแล้วครับ ยามว่างจากงานผมก็ได้ติดตามอ่านคำสอนขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำในเพจต่างๆ จนผมได้รับคำแนะนำจากคุณธนพล พงศ์ปุผาชาติผ่านเฟซบุ๊กให้สมัครเข้ามารับการฝึกอบรมเพื่อยกระดับจิตระดับใจขึ้นสู่พระนิพพาน ผมสนใจมากเลยครับ เลยสมัครเข้ามา เมื่อเข้าสู่ห้องปฏิบัติแล้ว ช่วงแรกที่คุณครูอบรมสั่งสอน ผมมีความรู้สึกสับสนกับการจับภาพพระเป็นอย่างมากครับ เพราะเดิมผมเคยปฏิบัติแต่การจับลมหายใจและภาวนาพุทโธ คุณครูก็ได้พยายามอธิบายและทำทุกวิถีทาง ให้ผมได้ฝึกปฏิบัติการจับภาพพระจนสำเร็จครับ ส่วนภาพพระที่ผมใช้เป็นภาพพระแก้วใสวัดท่าซุงที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ปรากฏในนิมิตขณะปฏิบัติครับ ผมเลยใช้พระแก้วใส มาฝึกในการจับภาพพระครับ การฝึกใหม่ๆในช่วงแรกคุณครูผู้ฝึกสอนได้แนะนำให้ผมขอขมาพระรัตนตรัย รักษาศีลห้า รักษากุศลกรรมบทสิบ การจับภาพพระ การรวมบุญ การถวายบุญแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแผ่บุญ การอุทิศบุญ โดยเน้นให้ผมทำบ่อยๆครับ ถวายบุญบ่อยๆ แผ่บุญบ่อยๆ เพื่อให้เจ้ากรรมนายเวรของเราอโหสิกรรม และเปิดทางให้เราได้ปฏิบัติครับ การบ้าน ผมจะส่งห้องฝึกอบรมทุกวัน แต่ก่อนส่งเข้าห้องฝึกอบรม ผมจะส่งการบ้านให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวก่อน เพื่อให้คุณครูได้อธิบายเรื่องที่ผมติดขัดก่อนครับ จนผมเข้าใจ หลังจากนั้นผมถึงจะส่งการบ้านเข้าห้องฝึกอบรม และคุณครูก็จะตามเข้าไปตอบอีกครั้งครับ หลังๆผมมีงานเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำงาน งานส่วนตัวทำให้ผมไม่มีเวลาว่างในการปฏิบัติครับ การส่งการบ้านในช่วงนี้ก็จะเป็นการส่งบ้างไม่ส่งบ้าง คุณครูก็จะไลน์มาถาม โทรมาถามอยู่ตลอดครับ การปฏิบัติเป็นยังไงบ้าง วันนี้ครับ ส่วนวันไหนผมปฏิบัติแล้วติดขัด แล้วก็ไม่มีเวลาว่างฟังที่คุณครูโทรมาสอน คุณครูก็จะพยายามค้นหาคลิปและบทความคำสอนขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำมาให้ผมฟังแล้วก็อ่านในไลน์ส่วนตัวตลอดครับ จนสุดท้ายผมพบปัญหาเข้ามาเยอะมาก คุณครูจึงได้แนะนำให้ผมลาพุทธภูมิ หลังจากที่ผมลาพุทธภูมิแล้ว การปฏิบัติก็ดีขึ้นตามลำดับครับ คืนก่อนวันที่จะได้รับการประกาศเป็นพระโสดาบัน ผมปฏิบัติตามปกติครับ แต่รอบนี้ภาพที่ปรากฏในจิต เป็นภาพขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำยืนค้ำไม้เท้าอยู่ และมายืนอยู่ตรงหน้าผม ผมจึงน้อมจิตน้อมใจก้มลงกราบที่เท้าท่านด้วยความเคารพศรัทธา พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้มีประกาศชื่อผมเป็นพระโสดาบันครับ ซึ่งการปฏิบัตินี้จนสามารถยกระดับจิตระดับใจของผมขึ้นสู่พระโสดาบันได้ในครั้งนี้เป็นผลมาจากความเพียรพยายามของคุณครูฉัตรชัยจำปาที่พยายามหาความรู้มาเพิ่มเติมไขข้อสงสัย และก็พยายามหา คำตอบต่างๆที่ผมสงสัยมาตอบจนผมคลายข้อสงสัย ผมสามารถฝึกและปฏิบัติมาถึงระดับนี้ได้ ต้องขอขอบพระคุณคุณครูฉัตรชัยจำปา จริงๆครับ ขอบพระคุณครับ